สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เป็นเวลากี่โมงอะเฟรม
แปดโมง
แปดโมงหนึ่งนาทีนะคะ
เฮ้ยเราทำไมไม่ได้ทำวอ
กำลังที่จะรวมตัวกันแล้วก็ไป blocking ในที่สถานที่จริงอยู่นะคะพอเดี๋ยวเออ blocking เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราก็จะกลับมาแต่งหน้าที่โรงเรียนต่อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
ทักทายยามเช้าฮะ
ทายสกูดหมอ
บรรยากาศที่แบบแสนดี
อ่า
เอาอย่างนี้นะเราจะเดินเลี้ยวเราจะไม่เดินมองกล้องเลี้ยวไปนี่แล้วก็แล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ผ่านผ่านแล้วก็เลี้ยวขวานะนะแล้วก็ตามหลังนะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
คือเข้ารูจมูกเลยมั้ง อืมอืม
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอรถที่จะมารับหน้าโรงเรียนอยู่นะคะเขาก็ยังมาไม่ครบด้วย แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงแล้วทั้งๆที่วันนี้
แต่เดี๋ยวนะเมื่อเมื่อวานครูเขานัดกี่โมงนะ
เออ
ว่าแบบเอ้ยเรารถจะออกแล้วอะ
นัดเจ็ดโมงผู้ดีบอกว่าขึ้นรถเลยเจ็ดโมงปุ๊บรอเลื่อน
เจ็ดโมงคือรอเลื่อนคือใครมาช้าก็คือต้องตามไปที่สถานที่นั้นเองเลย
ถูก ถูก และตอนนี้เวลาแปดโมงอ่ะอันนี้แปดโมงในรถรถรถอยู่ในรถอ่ะฮัลโหล I can I see my car
แล้วอันนี้คือนั่งรอยัง
เออ
คือเราประมาณแปดโมงยี่สิบ
อ่านัดเจ็ดโมงยังไงสิ
แล้วลงลงมารอรถตอนแปดโมง
อ่ายังไงสิ
พัทยา ไปเชียงใหม่ ยังไง
ยังไงสิยังไงสิ
พัทยา
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะไปทริปเชียงใหม่กัน
อ่าเชียงใหม่อ่า
ไปเก็บส้ม
อ่าไปเก็บส้ม
เก็บส้ม
เชียงใหม่มีส้มเหรอไปดูหมูเด้ง
ไปดูหมูเด้งที่ชาเขียว
เออ
อะไรวะชาเขียวที่ไหนกันเขา
ไปหาครูบาค่ะไปกันต่อ
เขาเขียวกูบอกไปชาเขียว
เราก็ถึงที่ blocking เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่เวทีนะคะ เราตอนนี้เราอยู่ที่งานพระสมุทรเจเอองานเจดีของเฮ้ยเกือบเกือบเกือบเขาฮัลโหลกล้องมาแล้วคนน่ะเออยังไงซิยังไงเออเดินจับ กูดูมาแล้ว กูไปดูในคลิปมาที่ blocking อะเวทีเท่าเดิม
เอ้าเราเห็นคุยกันว่า
หมายว่า blocking จากปีที่แล้วอะ
อ่ะ
พอหันมาดูคลิปอีกที เออเวทีเท่าเดิม
มันก็เดี๋ยว
ก็เปลี่ยนรองเท้า
อันนี้ไม่เหรออันนี้ฝั่งนี้ปะ
แล้วก็รอ blocking
ที่เคยไปปะ
จริงๆไม่มีอะไรแต่ว่า อืมก็รอไปเพราะว่าตอนนี้อากาศมันค่อนข้างร้อนนิดนึง ตอนเย็นมันจะเป็นอีกแบบ เวลากับตัวเองนานสด สวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ข้างเรื่องน้ำปูประกาศที่ออกผ่านไปยังถึงแดนไกล อ๋อ เอาเดี๋ยวดิอะไรนะตึ๊บอ่ะแต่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 เกมนะคะ เออ เหมือนคนอื่นละอ่า ไงสิ อ่า แบบอ่าอะไรอะไร คนนี้อะไร เอ้าหาย อ๋อ เฮ้ย เอ้า อ๋อ เออ อ่า เออ อ่า เออ เด็กเทรน เด็กเทรน แล้วเขาก็ส้มหรือเออ อัน อัน เดี๋ยวนะ อันนี้อะไร อ่ะ น้ำตาที่ลิน เออ
ใช่ค่ะเขิน
นะคะตอนนี้เราซ้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะกลับไปที่ห้องนาฏของเราเพื่อไปแต่งตัวต่อ เพื่อแสดงตอนเย็นนะคะ อากาศเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
หนาวมากค่ะ
ว้ายแรง
แบบขนลุกเลย
อันนี้แรงอันนี้แรง
อ๋อ
แวะอาจจะแวะเซเว่นจะมีตัวแทนแวะเซเว่นแล้วก็ซื้อของในเซเว่นเสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะขึ้นไปกินข้าวนกโป่งมาหม่ำกันก่อน แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นไปแต่งหน้ากัน ยังไง วันนี้เราก็มากินข้าวกันนะคะ หม่ำ แล้วก็เปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มามาเสร็จแล้วก็จะแต่งหน้าต่อ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไหว้ครูก่อนที่จะไปทำการแสดงนะคะ
ก็คือเหมือนขอฤกษ์ขอชัยให้แบบการแสดงนี้ออกมาได้ดีนะคะ
ใช่ feel นั้นตอนนี้ทุกคนก็ กำลังนั่งเพื่อรอคุณครู ทำพิธีนะคะ เพื่อให้พ่อแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ feel นี้ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรากำลังย้ายถิ่นฐานเพื่อไปที่ห้องแต่งตัวที่สถานที่จัดงานนะคะ เพราะว่าคือตอนนี้เขามีห้องแต่งตัวให้แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ชุดที่นั่นนะคะ จะไม่ได้มาใส่ที่ห้องนี้นะคะ ฮะตอนนี้เราก็อยู่บนรถกันแล้วนะคะ กำลังไปที่ลานกิจกรรม
แสดงหนึ่งทุ่มรีบมาทำไมคะ
ถึงที่แต่งตัวนักแสดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือลานใหญ่กว้างโมโหลานมาก เรามาแต่งในนี้เราก็เออมีแบบแอร์เออนู่นนี่นั่นไฟพร้อมให้แต่งตัว
สบายตัวสุด
ถูกต้อง ตามนี้ เตรียมตัวแสดงข้างล่างแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้เวลาหนึ่งทุ่มเรียบร้อยนะคะ ระวังนะ โอ้โห โทษนะคะ จะมีอยู่คนหนึ่ง ที่จะอยู่เข้ามาในซีน ยังไม่ได้ชมเทียนเลย เทียนอยู่กับใครนะ กับใครนะ
พี่เดินสะดุดด้วย
นะคะตามกระแสเสียงกันเข้ามานะคะ
สะดุดยังไงสะดุดแบบสะดุดแบบขาพลิกอะขาพลิกอะขาอยู่ก็ขาอ่อน
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่
สนุกตรงไหน
ตรงหลุมใหญ่ๆ
ะ
ต่อหน้าเขา
ฝากเนื้อฝากตัวไว้
ตอนนี้นะคะพวกเรา standby รออยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราเจอกับเพื่อนแล้วนี่เพื่อนหนึ่งคนนะคะ แล้วก็เรากำลังจะรอคิวต่อไปเพื่อที่จะแสดงแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวอาจจะแบบไม่ได้พูดอะไรใดๆก็เดี๋ยวไปเห็น น่าจะไปเจอกันอีกทีก็คือจบกิจกรรมเลยนะโอ้ยเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนจบกิจกรรมเลยนะคะ โอ้ยทำไมมันอยู่ดีวะ เพลงสุดท้ายแล้วค่ะ การแสดงจบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมคลิปติดอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ บ๊ายบาย พี่ชอบใจของใจที่สุดแล้ว สองนิ้ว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 อ่า โอเคโอเคโอเคเก่งจังเลยอ่ะ มีแฟนยัง ขอบคุณครับ ได้ป่ะได้ป่ะ เซลฟี่ หนึ่งสองแค่แค่